ลักเอาแล้วค่อยตะกี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ก็มาขึ้นของอยู่ อำเภอบึงกาฬ
จังหวัด
โอ้ยเว้าผิดจังหวัดพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรเว้าผิดเด้อเด้อเป็นจังหวัดบึงกาฬเด้อค่ะเด้อ มาขึ้นของ กำลังเดินทางเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วยังบ่ทันได้ฮอดอยู่ เพราะว่าไกลเนาะค่ะเนาะ ให้เดาๆเอาเด้อประมาณ200 โล ไปกลับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ระยะทาง ไปฮอดพุ่นก็ย่านได้กินข้าวเที่ยงก่อน <laughs> จังได้เฮ็ดงาน <laughs> ออกจาก บ้านหนองแวงใต้ก็2 โมงกว่านะคะ เกือบ3 โมง ดูนาฬิกาก็ประมาณ2:40 ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว ก็มากันสี่คนนะคะ ชายสองหญิงสองเด้อพ่อพี่น้องมานำรถ มื้อนี้ก็มื้อที่สองแล้วได้โซเฟอร์คนขับ ใหม่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็จวดๆแหน่จักหน้อย เมื่อวานนี่ก็บ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็ถึงจุดมุ่งหมายอย่างปลอดภัยก็ถือว่าโอเคนะคะทุกท่าน
มันลืมกินเอ็มร้อยเมื่อวาน
โอ้ย <laughs> โอ้โอ้เมื่อวาน
มื้อนี้กินเอ็มร้อยละใจเกินร้อยแล้ว เหยียบเป็นเหยียบ
แมนเมื่อวานในโซเฟอร์ลืมกินเอ็มร้อยว่าสั่นมื้อนี้กินเกินร้อยเลย <laughs> ปืดๆแน่จักน้อยมื้อนี้ นี่ค่ะ ระยะทางไกลเด้อพ่อพี่น้อง จากบ้านหนองแวงใต้ไปจังหวัดบึงกาฬเด้อมื้อนี้ ไปขึ้นของ เต็มคันรถแล้วก็ไปรถกลับมาก็คงจะถึงบ้านก็ ค่ำอยู่นะคะ ปกติเคยมาก็ค่ำประมาณ6 โมงนะคะ 6 โมงกว่าๆนะคะถึงบ้าน ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงก็ใกล้เข้ามาแล้ว ทางอีกยาวไกลนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ใกล้จะถึงแล้ว